เราก็มาพูดถึงส่งออกไทยกันครับพี่เต้เมื่อวานก็ถือว่าฮือฮาเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าออกมาติดลบค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอยากจะให้ดูภาพทางซ้ายล่างก่อนนะครับ ภาพทางซ้ายล่างเนี่ยจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นฐานสูง
โอ้โฮ
คือตรงเดือน 3 เนี่ยจะเห็นไหมครับว่ามันเป็นช่วงที่กระฉูดขึ้นไปทุกทีเลยนะครับ
อืม
แล้วปีนี้เนี่ย ด้วยความที่ฐานสูงมันก็เลยทำให้ตัวเลขติดลบเยอะ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ออกมาติดลบเกือบ 11% จริงๆเราคาดว่าจะติดลบแค่ 4.5% นะครับ ก็ ถามว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยจะแย่แบบนี้ไหม จริงๆก็ เดือนถัดไปจะไม่ได้แย่แบบนี้แล้ว เพราะว่าดูภาพทางซ้ายล่างจะเห็นว่าเดือนที่ 4 เนี่ยฐานไม่สูงนะพี่เต้
อืมใช่
เป็นฐานต่ำด้วยซ้ำไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะออกมาติดลบมากนะครับ ส่วน Trade Balance ก็เป็นติดลบนะครับผม เพราะว่า Import มากกว่า Export ถ้ามาดูเป็นแบ่งเป็นรายสินค้าสำคัญ
อืม
9 ใน 10 เนี่ยติดลบหมดเลยนะครับผม มีแค่บวกได้อันเดียวคือเครื่องจักรกลแล้วก็อุปกรณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดดูเป็นหมวดรายสินค้าเนี่ยก็สินค้าเกษตรอุตสาหกรรมนะเป็นอันเดียวที่บวกขึ้นมาได้นะครับ 0.1% year on year อ่อนๆ ที่เหลือนี่คือ ติดลบหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูเป็นแยกแบบลึกๆรายละเอียดแต่ละอันเนี่ยก็จะมีตัวข้าวยางพารานะครับ อาหาร ทะเลกระป๋องแล้วก็อาหารสัตว์นะครับที่ยังส่งได้ดีแล้วก็พวก สิ่งปรุงอาหารด้วยนะฮะน่าจะเป็นพวกซอสนะครับหรือว่าอย่าง
อืม
RBF เองก็จะมีทำพวกธุรกิจเป็น flavor ส่งออกไปทางจีนนะครับอันนั้นก็จะเป็นpositive ของเขานะครับหลักๆเนี่ย ถ้าดูภาพเนี่ยปี 2023 ภาพตรงกลางด้านล่างนะครับจะเห็นว่าที่ทำให้ฐานมันสูงเนี่ยเพราะว่ามันมีตัว Jewelry ครับพี่เต้
อ๋อพวกทองคำเปล่า
ทองคำแล้วก็อัญมณีอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้มันฐานสูงแต่ปีนี้มันติดลบไอ้
อืม
Jewelry เยอะมาก 53% year on year มันก็เลยทำให้ติดดูเหมือนลบเยอะกว่าคาดถ้าตัดตรงนี้ไปจริงๆก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
เอฟเฟกต์จาก รายการพิเศษไอ้ตัว Jewelry เนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะฮะเดือนหน้าส่งออกน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
อืม
ถ้าดูแบ่งเป็นรายประเทศนะครับผมติดลบหมดเลยครับพี่เต้คู่ค้าสำคัญจีนอะไรต่างๆนะฮะญี่ปุ่นลบเยอะด้วยอาเซียนลบเยอะนะครับมีบวกได้เนี่ยก็แค่สหรัฐบวกอ่อนๆนะครับ
อืม อืม
2.5% year on year แล้วก็ CLMV ก็ยังบวกได้อยู่ 0.5% นะครับมองไปข้างหน้าอย่างที่เรียนผลของฐานสูงนี่ก็จะหมดไปนะครับก็น่าจะเห็นการส่งออกดีขึ้นทั้งปีเรายังมองส่งออกทั้งปีเป็นบวกอยู่นะครับบวกอยู่ที่
อืม
2.6% โดยเฉลี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้ามาดูเป็นแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับผมถ้าเป็นอาหารสุนัขและแมวเติบโต 33% year on year เลยนะครับแล้วก็ถ้าจำได้เดือนที่แล้วโมเมนตัมมันก็ยังดีอยู่เดือนที่แล้วก็บวกแบบนี้เหมือนกันนะครับมาดูราคาหุ้นเนี่ย AAI ยังทรงๆเหตุที่ทรงๆเพราะว่าวันศุกร์ขึ้นไปก่อนแล้ว
ขึ้นมาเยอะแล้ว
ใช่ขึ้นรับมาล่วงหน้าเลย ITC ก็เหมือนกันครับส่งออกอาหารสัตว์ก็ขึ้นมารับล่วงหน้าแล้วก็เลยไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
อืม
Asian อย่างที่บอกอยู่ดีมี program trading ติดอันดับขึ้นมานะฮะแล้วเป็นหุ้นที่laggard มากอยู่เหมือนกันอยู่ดีมากลับมาเล่นธีมค่าเงินบาทอ่อนนะครับเลยพุ่งขึ้นมาแรง
อืม
15% เลยนะครับ ก็เป็นบริษัทแม่ของ AAI นั่นเองนะครับแต่เบื้องต้นเราไม่ได้ cover นะครับ ส่วน TU ที่เป็นแม่ของ ITC ไม่ได้เล่นตามเท่าไหร่นะฮะก็น่าเสียดายนะครับก็ยังทรงๆอยู่ที่
อือฮึ
14.7 นะครับ ส่วนถ้ามาดูตัวของ IC นะครับแผงวงจรพิมพ์เนี่ยออกมาติดลบเป็นเดือนต่อเนื่องเลยเดือนที่แล้วจำได้ติดลบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ติดลบอีก
อืม
4.75% year on year นะครับก็จะเป็นการตอกย้ำตัว Delta ให้ลงเยอะเข้าไปอีกนะครับเพราะเมื่อวาน
อืม
Delta งบก็ออกไม่ดีก็ลงแรงอยู่แล้วนะครับ ก็ Delta ลงไป 5% นะครับ HANA ก็ลงไป 2% ส่วน KCE ลงไป 1% นะครับ ถ้ามาดูยางพารานะครับยางพารานี่บวกดีมากนะครับจริงๆเทรนด์นี้มันดีตั้งแต่ต้นปีแล้ว
อืมเยอะ
Year to date ก็ยังบวกอยู่เยอะนะครับล่าสุดก็บวกไปอีก 43% ครับในเดือนมีนาคมก็เลยเล่นขึ้นมาทั้งกลุ่มเลยนะครับ STA เล่นขึ้นมา
อืม
5% นะครับ NER ขึ้นมา 7% แล้วก็ TEGH อีก 5% นะครับแล้วก็ตัวเลข PMI ภาคการผลิตจีนเมื่อกี้ออกมาดีกว่าคาดเนี่ยก็ sentiment บวกให้กับยางอีกนิดนึงด้วยนะครับผมถ้าจีนเพราะจีนนี่ก็เป็น consumer ยาง
อืมใช่
คนรายใหญ่เลยนะฮะ ทีนี้พอตัวเลขส่งออกออกมานะฮะทางสภาพัฒน์นะครับสสค.ก็ออกมาปรับเป้าเศรษฐกิจลดลงเลยฮะเหลือแค่ 2.4% แต่ว่าถ้าเกิดมี Digital Wallet เนี่ยจริงเขาก็จะมอง Upside อาจจะขึ้นไปที่ 3% นะครับก็
อืม
แนวโน้มยังโดนปรับเป้า GDP ลงอยู่นะครับของ Tisco เรายังคงไว้ที่ 3% อยู่นะครับณตอนนี้สำหรับ GDP ทั้งปีปี 2567 นะครับอันนี้ก็ถือเป็น sentiment ลบนิดนึงนะครับแต่ตลาดก็คงคาดแล้วแหละว่า มันเป็นเทรนด์ของการถูกปรับ
อืมใช่
GDP ลงนะครับ ค่าเงินบาทนะฮะหลังจากตัวเลขส่งออกออกมาแย่กว่าคาดเนี่ยถามว่าทะลุ 37 ไหมคือปกติถ้าออกมาแย่ๆแบบนี้มันก็แล้วก็ขาดดุลเยอะๆเนี่ยมันมีโอกาสที่บาทจะทะลุได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ดีกับตัวค่าเงินแต่ก็ยังยืน
อืม
37 ได้นะพี่เต้ก็ถือว่า 37 เป็นแนวรับสำคัญเหมือนกันถ้าหลุดก็จะมีความ น่ากังวลนิดนึงเพราะอาจจะไป 38.5 ไฮเดิมหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ยังยืนได้อยู่นะครับ ก็ มาดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ SCCC ที่เรียนไปแล้วว่างบออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับจากต้นทุนถ่านหินที่ลดลงเนี่ยล่าสุดก็มีข่าวว่าจับมือกับ BGRIM ด้วยนะครับที่จะลุยธุรกิจโซล่านะครับอันนี้ก็เป็น จะไปลุยโซล่าฟาร์มเนี่ย80 เมกะวัตต์นะครับก็ถือว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจคำแนะนำเนี่ย
อืม
เขียนผิดนิดนึงจริงๆเป็นแค่ถือนะครับตอนนี้คืองบออกมาดีกว่าคาดจริงๆ นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอคงประมาณการไว้ก่อนนะฮะถ้าเกิดมีการอัปเกรดยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงก็ตอนนี้เป็นถือก่อนนะครับราคาเหมาะสม152แต่เบื้องต้นนะครับพี่เต้ในเชิงของ trading เนี่ยแปลว่า งบออกมาดีแบบนี้แล้วราคาหุ้นยังกองอยู่ด้านล่างมีโอกาสมาเล่นอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าครึ่งปีหลังเนี่ยกลุ่ม
อืม
พวก construction material เนี่ยจริงๆได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมไตรมาส 1ออกมาดีแล้วเนี่ยครึ่งปีหลังมันก็จะส่งต่อไปได้ด้วยนะครับก็น่าสนใจนะครับสำหรับ SCCC อย่างน้อย trading เนี่ยก็ดูแนวต้านขึ้นไปแถวๆ140ถึง144 high เดิมก่อนก็ได้นะครับน่าจะมีจังหวะให้เล่นสั้นๆได้นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ อ๋อ อันนี้เป็นกราฟ TOA นะครับ ลืมเปลี่ยนชื่อข้างบนนิดนึง ก็ TOA เนี่ยเมื่อวานเบรกแนวต้านขึ้นมาแล้วนะฮะ ยก higher high นะครับผมก็เลยอัปเดตภาพให้ดู ก็เป็นตัวที่เราเชียร์ตั้งแต่มันยังอยู่แค่ 20 กว่าๆนะฮะ
อืม
20 เท่าไหร่นะ 21 ประมาณนั้นนะครับ ก็เบรกเส้น downtrend line ระยะกลางมาแล้วนะฮะ แต่ระยะเส้น downtrend line ระยะยาวเนี่ย เส้นประที่อยู่ด้านบนเนี่ยยังชนอยู่นะครับพี่เต้ ก็แต่ว่ามันมีอันน่าสนใจนิดนึงในเชิงเทคนิคนะ มันเกิดเป็น negative divergence นะครับ
อืม
ตัว RSI เพราะว่าตัว RSI เนี่ยทำ lower low นะครับ ไม่ใช่ lower low สิ lower high แต่ว่าตัวราคาหุ้นเนี่ยมันทำ
อืม
higher high ก็อาจจะมีการย่อลงมา แต่ตัวเนี้ยไบก็เชียร์มาโดยตลอดนะ เชียร์ตั้งแต่ 21 เนี่ย ใครถือมาก็ยังกำไรอยู่นะครับ ก็ถ้าย่อมาก็ยังเชียร์ขึ้นต่อนะครับ หาจังหวะทยอยสะสมได้ เพราะว่าถ้าเกิดทะลุเส้น downtrend line ที่กดระยะยาวตัวนี้ขึ้นไปอีกเนี่ยแปลว่ายังไง upside ก็ยังมีอยู่นะครับ ในเชิงเทคนิคด้วย แล้วก็เชิง fundamental target price ก็ 32 บาท upside ก็ 30% ก็ยังเหลือเฟืออยู่นะครับ ได้ประโยชน์จาก เรื่องของงบประมาณเบิกจ่ายครึ่งปีหลังด้วย แล้วมาดูเรื่องของ ทองแดงกันนะครับแปลว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าตอนนี้ราคาทองแดงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ คือ อยากจะให้ดูภาพทางด้านขวาบนเนี่ย คือเป็น projection demand ของทองแดงนะครับ ว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า supply เนี่ยมันกลับลดลง
อืม
อันนี้มันจะเกิดอาการ demand over supply ซึ่งแบบนี้เนี่ย supply shortage เนี่ยราคาทองแดงมันก็จะขึ้นนะพี่เต้
อือฮึ
ก็ ทีนี้ภาพทางด้านขวาล่างนะฮะก็คือเป็นที่เขาวิจัยนะครับว่าถ้าเกิดจะทำให้ supply gap ตรงนี้มันปิด เสมอกันกับ demand เนี่ยจริงๆพวกเหมืองเนี่ยต้องลงทุนเพิ่มอีกเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ cycle ของ อุตสาหกรรมทองแดงเหมืองขุดทองแดงเนี่ยมันอยู่ในช่วง under investment คือคนลงทุนน้อยมากพี่เต้
อืม
ขนาดราคาขึ้นมาก็ยังลงทุนน้อย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมีการ take over กันอยู่นะครับรายใหญ่ ซึ่งคิดเป็น 10% ของ supply chain เลยเนี่ยก็คือตัว BHP เนี่ยที่ไปพยายามไป take over ตัวใหญ่อยู่นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมราคาทองแดงช่วงนี้ถึงขึ้นมา แล้วก็ถ้ามองไปยาวๆเนี่ยจริงๆยังมีความเสี่ยงเหมือนกันนะที่ราคาทองแดงจะขึ้นสูงยาวและขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้น น่าระมัดระวังเลยนะครับสำหรับเรื่องทองแดง แล้วถามว่าหุ้นตัวไหนมีผลกระทบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นอยากจะให้ดูอีกภาพหนึ่งที่มันจะตอกย้ำว่าทำไม demand ของทองแดงมันจะโตไปตามเส้นสีเหลืองได้
อือฮึ
แล้ว supply gap มันจะยังเปิดอยู่นะครับ มันจะเกิดจากอันนี้แหละพี่เต้ อันนี้คือภาพของการผลิต EV คันหนึ่งนะพี่เต้ว่าต้องใช้แร่อะไรบ้างนะครับ
อือฮึ
ภาพด้านล่างเนี่ย conventional car ก็คือเป็นรถยนต์สันดาปนั่นเอง คือใช้แร่นิดเดียวเองนะ ใช้ตัวของ copper นะพี่เต้ แล้วก็ใช้แมงกานีสนะครับผมสังกะสี
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นภาพด้านบน ชาร์ตด้านบนเนี่ยตัวของรถยนต์ไฟฟ้า electric car เนี่ย ใช้ copper ก็มากกว่ารถยนต์สันดาปเนี่ยประมาณ เท่ากว่าๆเลย
อืมนั่นสิ
แล้วก็แร่อื่นๆก็ใช้เยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น EV ตอนนี้ที่มันเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังโตมาก แล้วจีนก็เป็นคนที่ผลิตเยอะมากเนี่ย
อืม
ถ้าราคาทองแดง ทองแดงเนี่ยมันจะเป็นที่ต้องการแน่ๆนะครับผมถ้าเห็นเทรนด์การโตเนี่ยอันนี้ก็จะยิ่งตอกย้ำนะครับว่า demand เนี่ยมันมาแต่ supply เนี่ย จะสร้างทันไหมจะขุดขึ้นมาทันไหมนะครับ
เออตะกี้พูดถึง EV นึกได้อีกอย่างหนึ่งพอดีเมื่อเช้าเห็นข่าวว่าเดี๋ยวทางคุณสีจิ้นผิงเนี่ยจะมีไปเยือนทางฝรั่งเศส เห็นเขาบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยอยากให้จีนมาลงทุนทำตัวโรงงานผลิตแบตที่นั่น
อืม
นะแต่นี่ต้องติดตามก่อนเขายังไม่ได้เดินทางแต่ช่วงนี้เนี่ยทางยุโรปเนี่ยค่อนข้างส่งคนไปคุยกับจีนเยอะ เมื่อตอนสักช่วงกลางเดือนมั้งก็เป็นโอลาฟ ชอลซ์ นะแล้วล่าสุดก็เดี๋ยวจีนก็ไปหาฝรั่งเศส ก็รอดูนะการลงทุนเรื่อง EV เนี่ยจะเป็นยังไงต่อ
ครับ แล้วก็ดูราคาทองแดงเนี่ยจะบอกก่อนว่าคือถ้าใครตามหุ้นที่ ตามหุ้น KCE นะปี
อืม
2020 ถึง 2021 เนี่ย จะได้ยินข่าวตลอดแล้วไปดู paper ย้อนหลังได้เลยโบรกเกอร์ที่เขียนช่วงปีนั้นน่ะจะมีพูดถึงเรื่องของต้นทุนทองแดง
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยราคาทองแดงเนี่ยจะเป็นที่วงๆไว้ตรงกลางนะครับราคาทองแดงมันขึ้นเร็วมากนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่า KCE เขาสามารถผลักต้นทุนได้นะพี่เต้
อือฮึ
ถ้าเกิดราคาทองแดงมันค่อยๆขึ้นแต่ถ้ามันขึ้นเร็วมากเนี่ยสัญญาเนี่ยมันปรับไม่ทันนะครับแบบนี้ผลกระทบเนี่ยมันจะรับเข้ามาทำให้ gross margin แคบลงนะครับเพราะต้นทุนมันมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย น่าจับตาเหมือนกันว่ามันจะเป็นภาพแบบปี 2020 ถึง 2021 หรือเปล่านะครับตอนนั้นคือขึ้นเร็วมาก ตอนนี้ลักษณะมันคล้ายๆกันแล้วนะพี่เต้ดูกราฟเนี่ยพี่เต้คือขึ้นแบบ ติดๆกันเลยอ่ะหลายสัปดาห์นะครับแล้วก็ทำ high ต่อเนื่องถ้ามันขึ้นรัวๆแรงๆแบบนี้เนี่ยแล้วทำ new high นะฮะมีความเสี่ยงเหมือนกันที่จะไปกดดัน gross margin แล้วก็อาจจะเป็น negative overhang ที่กดดันหุ้น KCE นะครับ แต่ว่าภาพตรงนี้เองเนี่ยจริงๆก็ตอกย้ำการที่เรา ไม่ได้ prefer หุ้น KCE เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับเราจะ prefer หุ้นตัว HANA มากกว่าซึ่ง HANA เนี่ย
อืม
sensitivity กับต้นทุนทองแดงไม่ได้เยอะนะครับ KCE เนี่ยจะเยอะที่สุดถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกประมาณ ถ้าคิดเป็น raw mat มันประมาณ 20-30% เลยพี่เต้ที่ใช้ตัวทองแดงนะครับเพราะว่าพอร์ต
อือฮึ
KCE เนี่ยจะเป็นรถยนต์เยอะนะครับเป็นออโต้เยอะนะครับ ก็ remind นิดนึงแล้วกันนะครับงบเนี่ยก็จะประกาศวันที่เราคาดว่าจะประกาศวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับกำไรอยู่ที่ 511 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้น 48% year on year แล้วก็ 7% Q on Q นะตอนนี้ส่วนตัวคิดว่าตลาดอาจจะยังไม่ได้ price in เรื่องราคาทองแดงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นภาพเหมือนปี 2020 ถึง 2021 ที่ให้ดูที่มันขึ้นกระฉูดเลยเนี่ยแต่ถ้าเกิดทะลุ high เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ให้ระมัดระวังนะครับว่ามันจะขึ้นไปแรงนะครับแล้วจะกระทบ gross margin ก็ยังไงรายการเราจะมีอัปเดตอะไรพวกนี้ให้อยู่แล้วนะครับยังไงเดี๋ยวไบร์ทจะช่วยพยายามมอนิเตอร์ให้ละกันนะครับเบื้องต้นก็ KC เราแนะนำเป็นถืออยู่แล้วนะครับราคาเหมาะสม 40 บาทนะครับ upside ก็ไม่ได้มีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอกย้ำภาพว่าถ้าเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตอนนี้เราจะชอบ HANA มากกว่านะครับ แล้วก็อีกแบงก์หนึ่งนะครับผมลดตามแล้วพี่เต้ก็ธนาคารกรุงไทยนะครับมีลดดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ
อือฮึ
ลดหมดเลยพี่เต้ MRR MLR MOR ให้กลุ่มเปราะบางนะครับก็เป็นเวลา 6 เดือน อันนี้ก็ลด 25 basis point นะครับก็กระทบแหละนะครับน่าจะทำให้NIM ของธนาคารอย่าง KTB เนี่ยลดลงนะครับ แต่คิดว่าดูจากราคาหุ้นเมื่อวานก็ไม่ได้ลงเท่าไหร่เนี่ยก็ตลาดก็คง expect ไปแล้วแหละ
อืมใช่รู้แล้วมันต้องทำตามเหมือนกันนะ
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่เราเคยคำนวณนะจริงๆผลกระทบค่อนข้างจำกัด
อือฮึ ใช่
นะครับ ภาพถัดมาเหมือนสไลด์ไม่เปลี่ยนมาแล้วฮะ
อะฮะ
ภาพถัดมาเรามาดูอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะฮะค่าการกลั่นคือช่วงนี้อยู่ในโซนค่อนข้างต่ำนะครับแล้วไบก็มี call ไปแล้วว่า TOP เนี่ยให้ short ไปก่อนตอนนั้นที่ call เนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก58บาท59บาทนะครับก็อัปเดตกันนะฮะล่าสุดเนี่ยสิงคโปร์ Refinery Margin วันนั้นมีอัปเดตไปหลุด3เหรียญไปตอนนี้เด้งกลับมาแล้วนะครับอยู่ที่ 3.5 เหรียญนะครับแต่ว่าถ้าดู week on week เนี่ยก็ยังลดลงเยอะอยู่ดีนะครับลดลง 18% เลยนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่กดดัน หุ้นโรงกลั่นนะครับแล้วก็ ดูของตัวดีเซล spread อะไรต่างๆแก๊สโซลีนเนี่ยก็หักหัวลงหมดเลยแล้วอีกอันนึงเนี่ยที่จริงๆช่วยตัว margin ให้มาโดยตลอดนะจะเป็นตัวของ Jet Fuel ก็คือ
อืม
เชื้อเพลิงของเครื่องบินนะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย demand มันค่อนข้างดีนะพอเปิดประเทศเนี่ย Jet Fuel ค่อนข้างจะยืนสูงได้นานเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้ทำไมอยู่ดี มัน spread มันลดลงมาแล้วก็ Jet Fuel ก็ลดลงมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามาดูเนี่ยอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะฮะว่า ตัว สิงคโปร์ Gross Refinery Margin เนี่ยตัวค่าการกลั่นที่เป็น benchmark ในการ ดูกำไรของพวกโรงกลั่นนะฮะ ค่าเฉลี่ย10ปีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ6เหรียญนะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ 3.5 มันต่ำกว่า
อืม
benchmark ระยะยาวเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ที่งบไตรมาส2เนี่ยของกลุ่มโรงกลั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเนี่ยมีความเสี่ยงเหมือนกันที่อาจจะมีการถูกขายนะครับแล้วก็ที่เราประเมินตัวโดยเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยตัว SGRM เนี่ยเราดูที่ 5.5 เหรียญต่อบาร์เรลก็ต่ำกว่าประมาณการเราด้วยซ้ำนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัว Jet Fuel เนี่ยอย่างที่บอกตัว Margin เนี่ยเราดู 20 เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยแต่เมื่อกี้ถ้าย้อนไปดูนะพี่เต้ตัว Jet Fuel เนี่ย Spread Margin มันเหลือแค่ 11มันลงมาครึ่งนึงเลยนะฮะจาก
อือฮึ
ที่เราประมาณเพราะนั้นก็กลุ่มโรงกลั่นยังมีปัจจัยน่ากังวลอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นภาพเดิมที่เคยพูดถึงแล้วนะฮะว่าตอนช่วงที่สิงคโปร์ Refinery Margin เนี่ยมันอยู่โซนต่ำนะครับหุ้นท็อปเนี่ยตอนนั้นเทรด มันคือช่วงราคาตอนไตรมาส 4 ที่วงให้นะฮะตอนนั้นจะเทรดอยู่กรอบประมาณ 46.5 ถึง 52 นะครับ เบื้องต้น 46.5 อาจจะลึกไปยังไม่ต้องมองขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดราคาค่าการกลั่นเนี่ยมันยังต่ำอยู่แบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะลงมาแนวรับแรกก่อนตรง 55 แล้วก็อาจจะเป็นตรง 52 นะครับเพราะฉะนั้นก็ไบมีเชียร์ short ไปแล้ววันก่อนนะฮะอันนี้ก็ยังให้ระมัดระวังอยู่อาจจะเป็น short นะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูภาพกราฟนะฮะจะเห็นว่า Up Trend Line ระยะสั้นเนี่ยก็โดน break down ลงมาเรียบร้อยแล้วหลุดลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับถัดไปเนี่ยมันจะมีตรง55ก่อนนะครับก็ระวังลงย่อลงมาทดสอบนะครับผลประกอบการเนี่ย รู้สึกว่าจะออกวันพฤหัสนะครับผมก็คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 5,317 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 17% year on year แล้วก็ 81% Q on Q ก็ดูเหมือนจะออกมาดีนะพี่เต้แต่แปลว่างบออกมาดีเนี่ยตลาดน่าจะมองข้ามช็อตไปแล้วเพราะว่าไตรมาส
อืม
2เนี่ยค่าการกลั่นไม่ค่อยดีนะครับในเชิงของ ราคาพื้นฐานแล้วก็เชิงของเป้าหมายเนี่ยจริงๆเรายังแนะนำซื้ออยู่นะครับราคาเป้าหมาย65บาทแต่ว่าเอาจริงๆ ในกลุ่ม Energy เนี่ยเราจะชอบ sector Chemical มากกว่านะครับ แล้วถ้าจะให้เลือกถ้าจะเล่นจริงๆโรงกลั่นเนี่ย ก็เลือก TOP แต่ถามว่า prefer ไหมไม่ได้ prefer ขนาดนั้นนะครับในกลุ่ม Energy เนี่ยภาพรวมทาง sector จริงๆเราเป็น neutral นะครับไม่ได้ชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หาจังหวะเทรดได้อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ไบคอย ติดตามตลาดให้นะครับก็สรุปก็คือไฮไลท์วันนี้ก็คือยังคงเหมือนเดิมนะที่เป็นภาพ short TOP ไปก่อนอาจจะลงมา55หรือ52บาทนะครับ